แซวแซวนะคะโอเคนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีรอบครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
อืม
โอ้ยดีครับดีครับตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้แบบเกินครึ่งแล้วฮะทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ ดีใจมากๆและประทับใจมากๆครับเป็นการถ่ายทำที่รู้สึกอินแล้วก็สนุกไปกับมันมากๆครับ
ใช่ครับแล้วก็เป็นแบบ character ใหม่ๆที่ได้ลองด้วยครับก็รู้สึกท้าทายตัวเองแต่ก็สนุกมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนมาติดตามไปด้วยกันครับ
ใช่
เรียกได้ว่าวันนี้คู่เราได้เข้าเมืองแล้วหรือเปล่า
อืม
อ๋อใช่ครับเรียกได้ว่าซีนซีนช่วงนี้เป็นซีนที่อยู่ในอยู่ในอยู่ในเมืองบ้านเรือนดีกว่าครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คืออยู่ป่าฝ่าดงกันตลอดเลยฮะแบบบุกอยู่บนบกอยู่ในน้ำบ้างอะไรอย่างนี้ฮะวันนี้ก็ได้มาตากแอร์ครับผม
อืม
มีแบบอยู่อยู่ในน้ำด้วยเหรอ
ก็ happy มาก อยู่ในน้ำมีฮะมีน้ำตกครับ
โอ้ย
อ๋อ
แบบ
ใต้น้ำก็มีครับ
ใต้น้ำก็มีฮะแต่ว่ายังไม่ถึงฮะ
เออ
อะไรฮะงมเหรียญฮะ <laughs> ไม่ใช่
อ๋อใช่ <laughs> ทำเหรียญหล่น
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำเหรียญ ครับผมก็มันจะมีฉากเหมือนกับว่าเวลา
อืม
มันจะมีฉากสำคัญมากๆสถานที่หนึ่งฮะในในเรื่องนี้ก็ก็ต้องลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แล้วน้องนัทล่ะได้ลงน้ำกับเขาด้วยอยู่แล้วหรือเปล่า
โอ้ย
ลงเยอะกว่าผมอีกนี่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 
ใช่ก็ ลงด้วยกันกับพี่ไทยนี่เลยครับผมใช่ก็ลงไปหาเหรียญด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าถ้าลงไปแล้วเป็นอันตรายใครจะช่วยเราก็ต้องลงไปดูดู
อืม
เออ
ต้นทางให้นะครับผม
หมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าเราลงไปอันตรายน้องจะได้ช่วยเรา
อืม
ไม่ใช่ฮะน้องอันตรายผมจะได้ช่วยทันครับผม
อ๋อเขาไม่คิดนิดนึงนะ
ใช่ฮะ อุ้ย
อาจจะ
คิดนิดนึงอาจจะเป็นคิดถึงมากกว่าครับ
เออ
ใช่จะให้ไปห่างไกลกันได้อย่างไรแล้วนี
อืม
เอ้ยยังมันทำไมวันนี้เขาจีบแรงยังเลยน้องนัทมันแปลกๆนะ
่ <laughs> ครับ
ฮะ <laughs> ช่วงนี้เขาเออ
ฮะ กำลังอินกับไทยพรามครับผ่ม
เขาอินกับบทใช ครับผม
หรือว่าป่ามันเปลี่ยนคน
อาจจะด้วยเพราะว่าเวลาเราไปธรรมชาติเราก็เจอแต่สิ่งสวยงามไงแบบจิตใจเราก็อาจจะแบบเบิกบานไปด้วย
อืม โอ้โห
เออ
<laughs> หรือเปล่า
โอ้ <laughs> ฮะ
ใช่ครับ
อ่า
อืม
แต่เล่าบรรยากาศตอนที่เราไปแบบป่าหน่อยสิเป็นยังไงบ้าง
ครับ อ่า
โอ้ยก็
ครับ
ต้องบอกเลยว่ามีความสุขมากๆครับผมเพราะว่ากับ
อ่า
Two Worlds ก็คือให้ประสบการณ์ใหม่ของกับนัทเหมือนกันในการที่เราได้ออกไปถ่ายตามธรรมชาติเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ เรารู้สึกว่าเหมือนพอเราได้อยู่แต่กับธรรมชาติเนี่ยครับแล้วเรามองแต่อะไรที่มันเป็นสวยๆงามๆอ่ะมันทำให้ จิตใจข้างในของเรามันก็สงบตามไปด้วยครับแบบรู้สึกว่าเหมือน ความเครียดหรือว่าอะไรที่แบบเวลาเราอยู่ในเมืองเราจะเห็นรถติดเห็นมลภาวะอะไรตลอดครับมันทำให้เราเครียดได้แต่ว่าพอเราออกไปธรรมชาติแล้วเราเจอแต่พื้นที่โล่งๆพื้นที่สวยงามมันทำให้แบบ ใจเรามันก็นิ่งแบบสบายไปด้วยแล้วก็เหมือนมีสมาธิกับการถ่ายทำมากขึ้นด้วยครับ
อ๋อ ครับผมเหมือนแบบ natural therapy เหรอ
ใช่พอกลับเข้ามาในเมืองก็ทำสมาธิใหม่
<laughs> ครับ ครับก็เป็นเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากครับแล้วก็
อืม
สนุกนะรู้สึกว่าเหมือนสนุกแล้วก็ สนุกแล้วก็ตื่นเต้นไปกับมันอ่ะในทุกซีนนะครับผมเหมือนกับว่าได้วิ่งอยู่ในป่าได้แบบ
อื ม
ลงน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับบุกน้ำแล้วก็แต่จริงๆแล้วอยากจะขอบคุณพอขอบคุณแฟนคลับมากๆครับทุกๆคนเลยที่ที่เป็นห่วงมากๆครับพอรู้ว่าเข้าไปในป่ามีแมลงเยอะเนอะแบบทั้ง
ใช่ครับ ใช่มียุงอะไรอืม
หลายๆคนอุ๊ยทั้งทีมงานทั้งนักแสดงโดนแบบโดนแมลงกัดอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
support เกี่ยวกับอ่าที่กันอุปกรณ์
อุปกรณ์กันยุงอุปกรณ์ใช่ครับ
ใช่ยาต่างๆครับก็ขอบคุณมากๆฮะแล้วก็สนุกมาก enjoy มากที่ได้เข้าเข้าป่าแบบบุกบุกป่าบุกน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ถ้าอย่างนั้นแปล่ว่าแบบเห็นแบบเออมีแฟนๆส่งแผ่นปงแผ่นแปะอย่างนี้มีฟู้ดซับเข้าป่าตามไปด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ โห
โอ้ย
โหยังยังไปไม่ถึงครับเพราะว่ายังอยู่ต่างจังหวัดเนอะแต่ว่า
ใช่ป่าลึกนิดนึงครับอาจจะเข้ายาก
พอเข้ามาในเมืองก็มี food sup ให้ใช่ครับขอขอบคุณอีกทีนึงครับผมแบบใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆฮะ
อ่า อืม
ขอบคุณ
อืม
แบบนี้ติดใจว่ากับละครแนวแบบว่าเข้าป่าฝ่าดงอะไรอย่างเงี้ยติดใจไหม
มากๆครับ
อืม
โอ้ยอ่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากอยากอยากเล่นอีกครับผม
อืมถ้ามีโอกาสก็อยากออกไปสำรวจธรรมชาติอีก
จริงๆมีอีกหลายอย่างที่อยากเล่นเลยนะให้ list นี่คือมีทุกอย่างเลยนะ
อืม
<laughs> มีอะไรที่ผมเล่นได้หมดครับเนอะ
ใช่ครับเพราะ
ใช่ครับ
ไม่อืม
ฮะ
พร้อมกับทุกบทบาทที่เข้ามาครับ
ครับ ใช่ฮะ
อืม
แล้วเป็นไงเสื้อผ้า
ครับ
กับการแต่งตัวที่เราไม่เคยแต่งมาก่อน
โอ้
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงฮะอันนี้เป็นแนวไหนครับเนี่ย
ก็ แนว ชาวบ้านเขาล้อมครับผมก็
เข่าล้อม
ใช่เขาล้อมหรือจะเขาลัง ไม่ก็เป็นการแต่งตัวแบบใหม่ที่ก็ค่อนข้าง ถือว่าเป็นสไตล์ใหม่สำหรับนัดเลยครับผมแต่ว่าพออยู่บนตัวนัดแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ดูเข้ากับเราดีนะแบบทำให้เราดูเป็นชาวป่าชาวเขาขึ้นมาอะไรเงี้ยครับดูกลมกลืนกับธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ อืม อ่า ครับ
อ่าแล้วพี่ไทยล่ะครับผมชุด
ครับก็ก็เป็นแบบชุดแบบเป็น feel
อืม
เอ่อ
ไปแคมป์เหรอครับ
อยู่ อะไรนะ
<laughs> ไปแคมป์เหรอฮะหรือเป็นยังไงฮะ
ใช่ใช่ใช่เป็น feel นั้นมันเป็น feel เหมือนกับคนที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติอยู่ในป่าอะไรเงี้ยครับก็
ใช่
ก็ได้ได้เป็นอีก feel หนึ่งฮะก็รู้สึกว่าอะไรก็ได้ครับอันนี้ก็เท่ดีไปอีกแบบครับ
อืมชุดก็ต้องหนาหน่อยไว้แบบกันฝนกันลมในป่าครับ
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
อันนั้นเขาก็เข้าป่าเหมือนเราทำไมเราบางเฉียบเลยคะตรงนั้น
ครับ เออ
อ๋อคือต้องเท้าความก่อนว่าผมอะอยู่กับธรรมชาติมาตั้งแต่แบบว่ากำเนิดตั้งแต่แบบ ตั้งแต่ออกมาจากในท้องเหมือนเราก็เติบโตมากับธรรมชาติอยู่แล้วซึ่ง
ว้าว
คือ
ครับคลอดใต้น้ำ
ใช่ครับป่าก็เหมือนอวัยวะที่สามสิบสามของน้องครามเราก็เลยแบบไม่จำเป็นต้อง แต่งตัวมิดชิดมากครับผมเหมือน
<laughs> อ๋อ โอเค
เหมือนมันก็คือบ้านของเราอะไรอย่างนี้อืมเป็นสาย
ครับครับเป็นสไตล์เป็นสไตล์ครับ
นี่เรียกว่าครั้งแรกในชีวิตเลยป่ะการแต่งตัวแบบนี้
ครั้งแรกเลยครับแล้วก็
ฮะ
ก็อยากให้มีครั้งต่อๆไป
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เอออ่ะเมื่อกี้แอบเห็นสังเกตมือพี่แม็กมีแบบเป็นรงเป็นรอยด้วยอะไร
อืม
อ๋อ
อย่างงี้คิวบูหรือเปล่า
เออเป็นรอยจาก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 การจากการถ่ายทำเนี่ยแหละครับมีรอยแล้วก็มีโดนกัดโดนอะไรต่างๆครับผมก็
โอ้ย
อืม
บางทีเราไม่ทันระวังเนอะมันก็แบบเป็นรอยได้ฮะก็ก็พยายามจะไม่เกาครับผม
ใช่
อืม
ใครเกาก็จะโดนตีฮะ
อืม อ่ะพูดหน่อยสิวันนี้
ใช่
character วันนี้มาแปลกมีรอยพงรอยปากด้วย
อ๋อ ครับผมก็เป็น character เพราะว่าในเรื่องนี้มีสอง character นะ character หนึ่งก็จะเป็นเหมือนมีรอย เป็นรอยแผลเป็นครับผมก็จะได้สื่อถึง character อีก character หนึ่งอย่างชัดเจนมากขึ้นครับผมก็จะได้แตกต่างกัน อ่าชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
อืม
ใช่เพราะว่าพี่ไทยโลกหนึ่งเขาเป็นแบบคนโหดร้าย
ใช่ใช่
อืม
ครับโหดขนาดไหนต้องรอติดตามนะครับ
อืม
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 โหดแล้วยังหล่ออยู่ปะคะน้องนัท
โหดแล้วก็หล่อแบบมีรอยครับผมแต่ถ้าโลกสองก็คือจะหล่อแต่ว่ามีเราเอ้ย
เอ้ ย
เฮ้ยพี่ว่าป่ามันเปลี่ยนคนนะ
ครับ
<laughs>
เพราะว่าคนละโลกด้วยคนก็
ครับ
อ๋อ
เปลี่ยนไงแบบนิสัยคนเรา
อ่า ครับ
แบบถ้าไม่ดีในโลกหนึ่งแล้วอีกโลกหนึ่งก็ขอให้เขาเป็นคนดีละกันอะไรอย่างนี้
อันนี้แล้วเราเราอยู่ในโลกไหน
ผมอะครับผมเป็นผู้ข้ามเวลาครับ
อ๋อ
ผมอยู่ทั้งสองโลกเลยใช่แล้ว
อืม
โลกของเราแล้วกันครับ
อืม ฮะเราต้องเข้าป่าก่อนนะ <laughs> จะได้เป็นโลกของเราจริงๆก็ไม่มีคนอื่นมองไง
<laughs> โอเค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 
นะครับ
โอเคพี่เข้าใจว่าป่ามันเปลี่ยนคนจริงๆแบบอืม
ครับ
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 เอออ่ะสุดท้ายละให้ฝากหน่อยให้แฟนเป็นกำลังใจหน่อย
ครับอ๋อ
อืม
สิให้กับเราสองคน
ครับ
อืม
ครับก็ก่อนอื่นขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอ่ย
ใช
support แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณแล้วก็รอ support Two Worlds นะครับโลกสองใบใจดวงเดียวนะครับผมก็ทุกๆคนเต็มที่มากๆครับผมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะครับก็อยากจะฝากติดตามนะครับเรื่องนี้ออกมาสนุกแน่นอนครับผมติดตามได้ทางไอชีนะครับวันที่
อืม
ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับผมก็ห้ามพลาดนะครับใครดูเป็นยังไงบ้างพวกเราจะมีอัปเดตต่างๆนะครับผมใน X นะตามอ่า
โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม
โซเชียลมีเดียนะครับผม Two Worlds Two Worlds นะแล้วก็
เลย ครับ Two Worlds
ทุกคิวก็จะมีอัปเดตต่างๆครับผมว่าเป็นไงบ้างแต่ละคิวนั้นๆนะครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ Two Worlds ครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยเล่นแท็กแล้วก็คอย
ครับ
support พวกเราผ่าน่ทางโซเชียลด้วยนะครับ
ใช ครับ
เร็วๆนี้เจอกันแน่นอนครับ
ครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เปิดเลยจ้ะ